ดอกมันยังบ่บานครับพี่น้องครับ ดอกมันยังบ่บานครับ อันนี้คือเตรี่ย เตรี่ยนี่แปลว่าเห็ดนะพี่น้องเออ <laughs> โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะ มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องครับ บ่าวผู้ไทมาใหญ่กับพี่น้องไทญ้อครับ มาเอ็ดไฮ่เอ็ดนากับพี่น้องไทโส้ครับ มื้อนี้จะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งยายลาวเก็บเตรี่ย <laughs> เตรี่ยแทดเตรี่ยทา <laughs> เห็ดแทดเห็ดทาครับ เตรี่ยนี่ภาษาไทโส้ครับ แต่ว่าเห็ดครับพี่น้องครับ ครูบาอาจารย์ในโรงเรียนนี่ก็เฝ้าไว้ซื่อๆ ครับ บ่จักเก็บกินครับ บ่จักแนวกิน เห็ดผีเบื่อครับ โอ้ย เดี๋ยวนี้นะครับ อยู่ในช่วงนะครับ ปิดบ่อนไซของลูกหลานบ่ได้มา คันลูกหลานมานี่ มันเตะเล่นเบิดครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ดอกมันยังบ่บานครับพี่น้องครับ ดอกมันยังบ่บานนะครับ อันนี้คือเตรี่ย เตรี่ยนี่แปลว่าเห็ดนะพี่น้องเออ <laughs> โอ้โห ทางพี้ครับพี่น้องครับ วันนี้ภาษาโซ่วันละคำ เสนอคำว่า เตรี่ย เตรี่ยแปลว่าเห็ดครับพี่น้องครับ มาเท่ากับเห็ดแทดเห็ดทาแหละครับ คือเพลงของเทพพรเพชรอุบลเว้านะครับ ไปกินเห็ดแทดเห็ดทานะครับ เห็ด โอ้ย จ้ะ พี่น้องครับ เอ้ย ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เบิ่งยายลาวเก็บเห็ดครับพี่น้องครับ โอ้ย เห็ดกะเห็ดโรงเรียนหลายขนาดครับพี่น้อง โอ้ย ทบจูน
มันออกลายขนาดนี้
เขาฮ้องเห็ดหยังยายนี่
เอา ยายบ่จักละ <laughs>
เหมือนเป็นเห็ดผีเบื่อบ่
เห็ดอันแทบเห็ดท่าแต่ค่อยเอิ้นหั่น
โอ้
อันนี้เห็ดมาแต่ป่า
อันนี้
เห็ดมาแต่ป่าตัวหั่น อันนี้เห็ดอันนี้นี่
เห็ดอยู่เรียกทางนี้บ่นี่ อันนี้มันเห็ดไข่บ่นี่
เห็ดไงก็เห็ดถ่าน
ฮะ
นั่นแหละเห็ดถ่าน
มันสีดำมันบ่
ดำมาแหละ
โอ้ย ยายไปเก็บมาได้ไสนี่
เลาะนำดอนน่ะบ่ทันกะเจ้ามันออกสองสามมื้อนี่ เอา โอ้ เอาละกะตา
ว้าย เอาผู้เดียวเลย ผู้เดียวเลยโป้ <laughs> นี่ครับ ยายเราไปเก็บ ครับ ยายเรากำลังเก็บเห็ดครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ
ได้นะ กินได้นะ
เมื่อฝนตกลงมาครับ นี่แหละของแซ่บอีสานนะครับ แซ่บบ่แซ่บก็ใส่ผงชูรสหลายๆ เนาะยายเนาะ
อ๋อ
ว้าย บ่ใส่ผงชูรสติจ้างก็บ่แซ่บแม่นบ่ บ่ใส่ผงชูรสติจ้างก็บ่แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่ หมกใส่เกลือ นัว
เอ๊ะ เห็ดหยังเนาะ เห็ดดินบ่นี่ บ่แม่นเห็ดดิน
เห็ดแทบเห็ดท่า
เห็ดท่าติ
เออ อันเอิ้นลาว <laughs> จักเอิ้นจังได๋ แต่โซ่แล้วเอิ้นเห็ดแทบเห็ดท่าวะ
โอ้ ก็คือกันหั่นล่ะ
ผู้เคยกิน ผู้บ่เคยกินหั่นล่ะวะ คนสมัยคุมื้อนี้บ่เคยกิน
เพลงไอ้เทพพรเพชรอุบลมันร้องเนี่ย โอ้ เสาหลักอันนี้ก็ขาดเลยตัวนี่ เดี๋ยวออกใหม่นะ ทับหัวเด็กน้อย
เอามันอ่อน
โทษ โอ้ย มันบ่ได้ยาย บ่มี โอ้ คันแม่นเพิ่นฮู้นี่มันวาย คนบ่ฮู้สิได้นี่เนาะ
ผมมีแต่ยายกับยายล้อมนี่แหละ
ว้า <laughs> ยายล้อมเอ้ย มาเอาเด้อ <laughs> บ่มีไผเข้ามาได้บ่อีหลี
บ่มีไผเข้ามา เอาเบิดทุกคนหั่นแหละ แค่เห็นหั่น
เออ โอ้ย
เขาบ่ค่อยมา
เพิ่นบ่จักเฮ็ดกินได้ โอ้โห พวกได้ดิ โอ้ย ทางพุ่นก็ช่างกลับมาเฮ็ดฮั้วครับพี่น้องครับ ไอ้นำไปเบิ่งยายเฮาอีก โอ้ย ทางพุ่นนะยายพุ่นนะ ฮิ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  นี่แม่นเบิด อันนี้น้อยนี่ก็สิเอาบ่นี่
เอาก็มันกำลังปลูเนาะนี่
ฮะ แม่นบ่ อันนี้แหละมันแซ่บเนาะ
มันปลูอยู่นี่มันเด้อ
เห็ดท่าติ
มื้ออื่นพุ่นละจะมาเก็บใหม่นี่
โอ้ย
ซุมน้อยนี่มันน้อยพอ
นี่แม่นหมดเด้นี่
แม่นหมดซุมน้อยๆ หั่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แนวกินนี่ มันคืออยู่ไกลปากกัน อ๋อ อยู่ไกลปากครับ บ่จักกินพี่น้องเอ้ย นี่
ไปถ่ายเอาเห็ด
เออ ถ่ายเห็ดนี่ล่ะ โอ้ ยายเฮาเลยนะครับ ที่ยายเราฮู้จักกินครับ โอ้ย
เอานี่มันน้อยโพดก็ได้
เนี่ย เออ อยู่ทางพี้นะ คือเห็นหลายๆ อยู่หม่องนึงนี่ บ่แม่น พี่ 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 ยายพี่ <laughs>
เคยออกตลอด แต่ใดแต่ใดมา
นี่สิ
โรงเรียนเฮานี่
ครับพี่น้องครับเนี่ย
แต่ว่าคนที่เข้ามาเอาหรือบ่
เห็ดท่าติ
เห็ดแทบเห็ดท่า
เห็ดแทบเห็ดท่า ภาษาโซ่เขาว่าจะได้เห็ดนี่ยาย
เห็ดแทบเห็ดเทียเทีย
เทีย
เทียเทีย
เทีย
เทียเทีย
โอ้ ดีแล้วครับ
เทีย
ฮะ
เทียเทีย
นี่เลยครับ ฟังกันเด้อ ฟังกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดไทโซ่ เฮ้ย เอามาไม่ได้พี่นะ ภาษาโซ่นะครับ พี่น้องครับ พะไทเฮานี่เป็นชนเผ่าไทโซ่ครับ พี่น้องครับ
สองสามมื้อมันก็เซานะนี่
โอ้ มันอ่อนนะ
มันเด็ดแล้วก็เซา
เออ เห็ดมันเอา มันเอาเห็ด
เบิ่งแล้วนี่นะ สมน้ำอื่นพอแล้วจะเอาสม
นี่ซ้ำนี่แหละ มันสิพอดีแซ่บใหญ่นี่ นี่ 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 แข็งๆ นี่ ดูตู้ซ้อนตักขบวมภาพสี่ห้าหาเลยนี่
เห็ดดาว
<laughs> โอ้ย ทางพี่นี่สิได้ไปข่าวๆ พี่ก็เป็นแม่นวะ พี่นะ พี่นะ มันเต็มสนามเลยใหญ่นี่
มันออกทั่วแต่จะได้มากกว่านะ
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็ปิดโรงเรียนแล้วครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ครับ ใครเป็นลูกหลานเฮามานี่ โอ้ย เขาเตะทิ่มเบิดแล้วนี่ <laughs> นะครับ อันนี้เห็ดกะ เจอ พี่นะ พี่ทั้งหลายใหญ่พี่นะ เอาข่าวแม่นเบิด
ครับ สำหรับวันนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องกันไปส่ำนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆ นี่แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีกินหวาน บ่ช้ำบ่นาน ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวย สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ